3.99 นะครับ
ซ้อมพิธีประดับยศ นักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารพลาธิการ รุ่นที่ 28
85 แล้วขึ้นมา 85 แล้ว ตอนสุดท้ายนะครับ ผมขอปิดหลักสูตร อบรม นักเรียนนายสิบนะครับ ทหารบกรุ่นที่ 28 ครับ วันนี้เป็นมหาฤกษ์ขึ้น เป็นมหาฤกษ์จบ ประธานกราบลาพระประธานเชิญ ทหารลุก ดีดี
ซอยเท้า เอา
อย่าลืมนะ ให้ 85 เลย 109 เลย
เอา หยุด ขวา หัน อึ๊บ
โอ้ โทรศัพท์ต้องเข้าแน่
เอากลับไปใหม่ ไปซ้ายหันมา
ไม่ใช่ผม
แถว หยุด ขวา หัน อึ๊บ กลับเข้าไปเลย หยิบเสร็จ มอบ หยิบใบประกาศ
อย่ายื่นมือจับ
ซ้าย หัน อันนี้เขาสั่งขึ้นหรือหน้าเดิน หน้าเดิน หน้าเดิน โอเค กลับมาที่เดิม